สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่กับพ่อพ่อหยังหึ
พ่อนาค
พ่อนาคเนาะลืมแต่ชื่อ <laughs> พ่อนาคบ้านบ้าน
พ่อนาค บ้านโนนสวัสดิ์
บ้านโนนสบาด
แคมปั๊มน้ำมันห้าง
บ้านโนนสวาทตำบล
ตำบลศรีวิชัย
ศรีวิไสอำเภอ
วานอน
จังหวัด
สกลนี่นะฮะ
จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีงัวพี่น้องงัวผู้ใหญ่ เพิ่นสิเปิดราคาพี่น้อง
ซื้อไอ้ตาโล
งัวผู้ใหญ่ความสูงได้บ่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
ได้อยู่มั้งผมก็ เม็ดหนึงก็อยู่สะบือเนาะ
เอาลองมึงดูลองคำนวณมึงดู
ยี่สิบห้าสิบได้อยู่ครับ
ประมาณร้อยสี่ร้อยสี่สี่บวกสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบห้าบ่
สี่สิบห้าสิบนี่ดอก
บ่
ได้อยู่ครับเพราะว่า
เพราะว่าให้เขาเจ้าคำนวณกิโลมันนะ
ครับ
เป็นกล้วยร้อยสี่สิบขึ้นพี่น้องร้อยสี่สิบบวกอยู่
เพราะว่าเม็ดหนึงก็อยู่แค่อันนี้มันหนึ่ง
หนาพี่น้อง เป็นกล้วยอายุยักปีแล้วงัวอายุปีแล้วว่ามันกล้วยอายุงัวงัวพี่น้อง
แปดปี เจ็ดปี
เว้าผิดผิดตึกถึก
เจ็ดปีเจ็ดปี
เป็นงัวเกตปีแล้วเพิ่นว่าเป็นงัวผู้พี่น้อง เป็นงัว ใหญ่ สูงอยู่พี่น้องหนาอยู่หนาอยู่ เป็นงัว ผู้ด้วยพี่น้องเด้ออยู่บ้านโนนสวัสดน้ำพอนาค สูงสิประมาณร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบมาฮอดดอก ทราบไปทายควายมานี่ร้อยห้าสิบมันสูงไหมอันนี้ร้อย ประมาณร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบบวกบวกนี่แหละ เป็นควายเถิกเออเป็นงัวเถิกเนี่ยมันจะทายแต่ควายมันก็ว่าต้องงัวไปนํ
เออเคยทายจะควายว่าจะควายสิ
เออว่ามันทายสลับกันนะนะเคยเว้างัวเว้าควายหลงมันหลงอันนี้อันนี้งัวพี่น้องงัวเถิกงัวผู้ใหญ่ เพิ่นอยู่บ้านโนนสวัสดพี่น้องบ้านโนนสวัสดติด
ติดทางดำ
เบิ่งง่ายๆดอกพี่น้องทางดำทางไปบ้านยังนี่ออกไปนี่
ทางไปบ้านตาด
ทางไปไปบ้านตาดบ่ทางนี้
เออบ้านตาดบะบะค่า
โอ้ ทางไปบ้านตาดบ้านตาดโตนแม่นบ่
เออบ้านตาดตัว
บ้านเขาเจ้าเขาเจ้าห้องว่า
อยู่ติดโรงงาน รถดำรถแมคโครเลี้ยวเห็นง่าย
โอ้รถเต็มเมืองโคเนาะ เพิ่นมีงัวเถิกใหญ่เด้อพี่น้องเปิดไว้ราคา
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อันสนใจก็ จะติดต่อมาเพิ่นมีงัวเถิกใหญ่อยู่พี่น้องเพิ่นจะเปิดไว้ในราคา ห้าหมื่นสามห้าหมื่นสามยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เบอร์เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ใดเนาะ
เบอร์ติดต่อศูนย์แปด
บอก ศูนย์แปด
สามสาม
สามสาม
ห้าห้าหก
ห้าห้าหก
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
ครับ
อืม คือ
พอนาค
ทวนทวนใหม่ของเด้อมันสิลืม
ศูนย์แปด สามสาม ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดสาม
พอนาคเนาะ
พอนาค
โทรมาหาพอนาคเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาเบิ่งคลิปอยากได้งัว งัวผู้พี่น้อง พอข้าเขามาเบิ่งกับโทรมาโลดพี่น้อง เป็นงัวผูใหญ่ บ้านอันโนนสวาทบ้านโนนสวาทเด้อพี่น้องเด้อ
ไปออกอากาศแล้วมึงไอ้ตาโล
เป็น งัวเนื้อพี่น้อง สำหรับผู้ที่ยังแลนหางัวเถิกอยู่
โจมบ่เห็นมาเขามือ
ไป ไปคุ้น ก็โทรมาได้พี่น้องโทรมาหาพ่อนาค
เก่าเที่ยวมาอยู่ เป็นพี่น้องกันอยู่บ่กับเสียโจ
ก็มี บ่ มีงัวเพิ่นก็มีงัวหลายในคอกเพิ่นมาส้มงัวเพิ่นนำไกลพี่น้องในคอกเพิ่นงัวเป็นเศร้า อัน มาเบิ่งถึงหม่องโลดพี่น้องโทรมาก็ได้โทรมาถามทางเบิ่งโทรมาแล้วมาเบิ่งโตจริงๆมันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้าน โนนสวาทพี่น้อง ใกล้ๆบ่ไกลดอก ขี่รถแป๊บเดียวก็ฮอด สำหรับผู้อยากได้งัวผูงัวผูใหญ่เอาไปขุน ไปขุนต่อพี่น้อง เจ้านายก็ออกพรรษาล่ะ เอาไปขุน สองเดือนนี่ก็เต็มจิเลยแล้วนี่เนาะ
หนา ครับครับ ว่ามันแก่ขุดง่ายอยู่ดอก
งัวแก่งัวมันได้โค้งแล้วพี่น้องมีแต่เอาเนื้อใส่ เพิ่นห้องไว้หาหมื่นหาเด้อพี่น้องเด้อสนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ทีหลัง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่
บายบาย
ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ